ต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะ เหตุปัจจัยอันใดจึงทำให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็เป็นประเด็นที่สมควรพิจารณากันอย่างจริงจังค่ะ แต่จะว่าไปแล้วนะคะ การเลือกตั้งจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนั้นก็คงไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมือง และถ้าหาก สาม ปัจจัยไม่ขัดขวางการเลือกตั้ง ก็คงจะเดินหน้าไปแล้วก็ว่าได้ ติดตามจากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ข่าวสด เรื่องปัจจัยการเมือง ปัจจัยขวางเลือกตั้ง ปัญหาค้างเก่า ถูกต้องแล้วที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทย ปฏิเสธไม่เข้าร่วมในการหารือเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เพราะทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ห้าสิบ พรรคการเมือง เพราะจากสถานการณ์การเลือกตั้งเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปัจจัยก็แทบไม่ได้อยู่ที่บทบาทของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ปัจจัยอยู่ที่กปปส.และนายสุเทพเทือกสุบรรณต่างหาก ปัจจัยอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเคยยึดกุมหลักการในหนทางรัฐสภาอย่างมั่นแน่ว กลับขานรับมติและข้อเสนออันมาจากกปปส.และนายสุเทพเทือกสุบรรณ และปัจจัยอยู่ที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งสามปัจจัยอันได้แก่กปปส.และนายสุเทพเทือกสุบรรณ พรรคประชาธิปัตย์ และศาลรัฐธรรมนูญนี้เองที่มีผลอย่างสำคัญให้กระบวนการเลือกตั้งกลายเป็นมัน ยากเป็นอย่างยิ่งที่จะมีการเลือกตั้งได้ในทางเป็นจริง ประเด็นที่สมควรพิจารณากันอย่างจริงจังก็คือ เหตุปัจจัยอันใดทำให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญอ้าง ยี่สิบแปด เขตที่ไม่อาจจัดการเลือกตั้งได้ ภายในข้ออ้างนี้ของศาลรัฐธรรมนูญกลับเพิกเฉยและละเลยสภาพความเป็นจริงอันเป็นสาเหตุทำให้ ยี่สิบแปด เขตกลายเป็นปัญหา หนึ่ง คือบทบาทของกกต.หนึ่ง คือบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ในการบอยคอตการเลือกตั้ง และหนึ่งคือบทบาทของกปปส.ในการสกัดและขัดขวางกระบวนการเลือกตั้ง อันส่งผลให้ไม่เพียงแต่ ยี่สิบแปด เขตในภาคใต้เป็นปัญหา หากในกทม.ก็เป็นปัญหา หากไม่เข้าใจในทุกข์ก็ยากยิ่งที่จะค้นหาสมุทัยได้ กล่าวสำหรับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อันถือได้ว่าเป็นต้นน้ำนับแต่เข้ามารับผิดชอบการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ก็มีความเด่นชัด เด่นชัดถึงจิตใจที่ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง กรรมการกกต.บางคนแสดงออกอย่างเด่นชัดที่พยายามจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปไม่ได้พยายามที่จะเลือกตั้งตามข้อกำหนดของพระราชกฤษฎีกา เหมือนกับเป็นการขานรับปฏิบัติการของกปปส.ผลก็คือการสมัครรับเลือกตั้งมีปัญหาในบางจังหวัดภาคใต้และบางเขตในกทม.ผลก็คือการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมีปัญหาในบางจังหวัดภาคใต้และบางเขตกทม.กระนั้นอย่างน้อยก็มี ยี่สิบ ล้านคนที่ออกมาลงคะแนน การเลือกตั้งจะสำเร็จหรือล้มเหลวจึงไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมือง หากแต่อยู่ที่สามปัจจัยหลักเป็นสำคัญ นั่นก็คือ หนึ่ง ปัจจัยความมุ่งมั่นแน่วแน่ของกกต.หนึ่ง ปัจจัยจากพรรคประชาธิปัตย์ และ หนึ่ง ปัจจัยจากกปปส.และนายสุเทพเทือกสุบรรณ หากสามปัจจัยนี้ไม่ขัดขวาง การเลือกตั้งก็เดินหน้าฉลุย